สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้มดอยู่ที่ V Villa ที่หัวหินนะคะ ตอนนี้น้ำมันมากเลยเพราะว่าเพิ่งไปร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆของบีซูมาเรียบร้อยนะคะ ก็ร้อนมากเลยอยู่ริมทะเลแต่ว่าอากาศดีมาก เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า ที่อยู่วันนี้มดเป็นยังไงบ้างนี่ อ่า ก็เป็นวิลล่าเลยนะคะ สวยมากเลย อยู่กันสี่คนนะ ก็มีมด มีเอิร์ก มีฟิโอ แล้วก็มีทรายหมูน้อยนะคะ นี่บรรยากาศ ก็จะแบ่งเป็นสองด้าน แล้วก็มีสระว่ายน้ำ นี่มดเพิ่งไปล้างองุ่นมา คือทางร้านทางที่นี่เขาก็เตรียมไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปให้น้องๆทานกัน เดี๋ยวมาดูสระว่ายน้ำดีกว่าไอ้นี่เลย สระใหญ่มาก เดี๋ยวจะลงว่ายน้ำกันนะ เนี่ยค่ะ ก็บรรยากาศดีสุดๆ โอเค เดี๋ยวไปดู อันนี้จะเป็นอ่าให้มาดูห้องนอนก่อนนะ อันนี้จะเป็นห้องที่มดนอนกับฟิโอ ตึง ค่ะอ้ามีพี่เขามาดูแลให้นะคะ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นห้องนอนแบบนี้นะคะ นอนกันสองสาว นี่มีผ้าม่านนี้ด้วย แล้วก็ เดี๋ยวเปิดตรงนี้นิดนึง เปิดม่านนิดนึง ม่านตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ เป็นสระว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยว พาไปห้องห้องน้ำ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 นี่ค่ะ ห้องน้ำห้องน้ำเอ้ยยา นางทำอะไรอยู่สักอย่าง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 
จะไปเล่นน้ำเจ๊
เนี่ยค่ะ สักอย่างหนึ่งค่ะ สักอย่างดึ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 ง นางจะไปเล่นน้ำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราตามไป ก็อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ กว้างใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จ พาไปนั่นดูก้นนางดูก้นนางดูก้นนาง
เจ๊ อะ
โอเคไอ้ยะเราก็มาทักมาทักฮัลโหลโอ้โหชนกัน
ถ่ายอะไรฮัลโหล เจอกันพอดีนะคะ
นะคะอันนี้อาหมูน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะว่ายน้ำกันพี่โอพี่โอนาง say hello นิดนึงดิ
บายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวมาดูนี่ค่ะ มาดูห้อง เอิงเอิงน่าจะกำลัง
เราแอบไป
หาอะไรนั่นไงนางกินอยู่จริง ๆด้วย
เปล่านะ
ไหนไหนไหนบอกว่าแม่จะทุบแม่จะทุบ ฟ้องแม่ฟ้องแม่
ผลไม้ผลไม้ค่ะกินผลไม้
ฟ้องแม่เลย
อร่อยอยู่อร่อย
ค่ะ ก็เออเออก็หม่ำอยู่ อันนี้เป็นห้องรับแขกนะคะ ก็ อ่ะ ดูความกว้างกว้างมากเลย คาดว่าเออกำลังกินอะไรที่มันเป็นเบเกอรี่อยู่อะมดได้กิน นั่นไง ใช่เลย แม่ทุบเอิร์กนะคะ แม่ทุบเอิร์กเลย โอเค นั่น ค่ะก็อันนี้ก็จะมีห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ อ่ อันนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะ ปึ๊บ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  แล้วก็ เขาจะมีครัว มีครัวด้วย นี่ค่ะ ก็จะเป็นครัวทำอาหารได้อะไรได้ มันมี อ๋ออันนี้เป็นทางทางออกเป็น service นะคะ เป็นอยู่ข้างล่างก็คือเป็นเป็น room service ที่เขาจะออกมาดูแลเราได้นะคะ ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะ หมดแล้ว ยังไงเดี๋ยวขอเวลาเวลาไปลงน้ำก่อน bye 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 ก่อน นี่นี่ฟิโอ นั่น
แรง
bye bye ด้วย V ของฟิโอนะคะ